ฮิปโปออดิโอสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับการจูนเครื่องเสียงนะครับวันนี้ท่านอาจารย์จากทางเมืองสวนครับเข้ามาหาเราที่ฮิปโปนะครับท่านอาจารย์ได้ทำการซื้อดอกใส่ตู้ใหม่นะครับเลยทำการนำชุดเครื่องเสียงมาให้ทางร้านจูนให้นะครับโดยช่างขวัญคนเดิมนะครับผมหลังจากที่จูนเสร็จแล้วเสียงจะอิ่มแน่นตึบขนาดไหนทีมงานเมืองสวงเราติดตามได้เลยครับผม ครับผมดอกที่อาจารย์ใช้นะครับเป็นดอก อินทนินครับของอินทนินพัทนะครับของคาเนี่ยนะครับ18 นิ้วนะครับ8 โอห์มเดี๋ยวเราไปดูเซตเครื่องปรุงของลูกค้ากันโอเคครับผมนี่คือเซตชุดเครื่องปรุงนะครับที่ลูกค้านำเข้ามาเองนะครับแล้วก็มาจัดเพิ่มเติมเป็น คอร์สดิจิตอลจากทางร้านนะครับผมแล้วก็ ลูกค้าต้องการเอาไปใช้ในงานหมอลำนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ช่างขวัญกำลังทำการจูน preset ทำโทนให้นะครับผมแล้วเสียงจะเป็นไงเดี๋ยวเรารอไปฟังกันโอเคครับเดี๋ยวเราไปถามช่างขวัญกันนะครับว่าช่างขวัญทำอะไรกับชุดนี้บ้างนะครับผมไปกันช่างขวัญครับวันนี้ทำอะไรกับ ชุดลูกค้าบ้างครับผม
ก็ชุดนี้ลูกค้าเอาเข้ามาทำโทนใหม่นะครับ ก็จะมีตู้เป็น ตู้3ทางนะครับ เสียงกลาง วันนี้เราก็ ทำในเรื่องโทนแล้วก็ไปถึงค่า delay นะครับ ระหว่างกลางแหลมที่เจอปัญหาก็คือ เสียงแหลมจะมาเร็วกว่านะครับ เพราะว่าตู้ตัวนี้เป็นตู้3ทาง เราก็ทำ delay ให้ กลางกับแหลมมาพร้อมกัน แล้วก็เบสในส่วนนี้ก็มีปัญหานะครับ เพราะว่า ดอก คือ น็อตที่ขันดอกอ่ะ คือมันคลายตัว เราก็ได้ให้ ทีมงานเราแก้ในจุดนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โทน ที่ออกมาก็โอเคนะครับ
ครับผม
ทำออกมาเรียบร้อยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ฉีกเช็คทดสอบ1 2 3 4สวัสดีครับเช็คเช็ค สี่1 2 3 4 5 เช็ค one two two three three สี่ทดสอบ สี่เช็คทดสอบ1 2 3 4 5เฮ้เฮ้ทดสอบ1 2 3 4 3 4เช็คทดสอบ เฮ้ทดสอบ1 2 two two เช็คทดสอบ
ไปเมื่อเที่ยงหัวพอ สู่มายืนในอยู่รอบบึง แสลำถึงย่อมือใบ สามที กับเจ้า พอ ละเม่นจะได้ยินว่าชายกอดเขาแห่เจ้าอยู่รอบบึง ฝากไปถึงไผคนนั้นให้โดนใจ เด้อเจ้า พอ และอยู่ ป่าสุดินตอ และได้ยินเสียงนกกูเอิญ ไว้เชิญเจ้า เป็นเต้าคืนไว้เชิญเจ้า เป็นเต้าคืนไว้เด้อละนอ ลันนา ตำกว่านี้จังน้อยเลยพ่ออาจารย์ มาบ้อนพรพระลั่นใจกับตามคำขอ โอ้โห ตานิยมสีปนไปผมหัวใจคนโต อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนทำใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกินฝากใจเป็นเสียงลำเพลินเปล่าเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงไอ้นี่ไงส่งตามสายลม โอ้ยเรื่องสาธุเด้อขอจงหมดปวดกาถาน้ำโอกาดินโดน้ำปงปีดินพลันจะเบิดเจ้าจะนี่เป็นที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์รู้ไหมเป็นมิตรแต่ต้นรถขอพรถ้าเขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจะจนแต่เก่าเป็นดาวเป็นเดือนสุขเป็นแค่ผู้หงอาทอดทิ้งผู้พาลืมลืมท้องทุ่งนาไปกินน้ำตาอยู่หลัง7 ปีช่วยทีเจ้าพ่อไม่ตัดช่วยตามรักกลับมาเร็วไป ช่วยเถิดเจ้าพ่อพระลานไปรูปหล่อต่อน้อยแต่ต้องวันเลยเชียวตั้งแต่เกี่ยวก็เคยเอาได้พวกนี้แต่จงมาพอ นั่งเกี่ยวกับไปเดี๋ยวเนี่ยบอกมีตะจงมาโผล่ตะวันตะบังยังให้หน่อยจะมองทุกคนน้อยเปรียบให้มันตกไปยังเอามาไปก็สั่งได้ไอ้ดอกไก่เขาปล่อยคำบันมือนะบ่อยน้ำตาลยุบันเลยในเบอร์มันช้ำมันชอบบอลจะพ่อจะบอกให้เขาขึ้นมาหน้ามังไม่เนี้ยบ่มีคนให้เขาเสียป่าจงกลางมาพื้นขึ้นไป ผมอาจจะพอมีสักวันไปหลับ
โอเคครับผมลูกค้าครับวันนี้ลูกค้า ทำไมถึงได้นำชุดเครื่องเสียงเข้ามาที่ฮิปโปครับ
พอดี ชุดเครื่องเสียงผมมันซื้อดอกมาใหม่นะครับซื้อดอก เบสกับดอกแหลมมาใหม่ก็เลย เอาเข้ามาให้ทางฮิปโป จูนระบบให้ครับ
ครับผมหลังจากที่จูนแล้วครับว่าท่านจูนเสียงออกมาเป็นยังไงล่ะครับต่างกันหลายป่ะครับ
เสียงก่อนจูนนะครับเสียงมันจะเสียงแหลมมันจะมาแรงกว่าเสียง กลางนะครับวันนี้จูนระบบเรียบร้อยเสียงกลางกับแหลมมันก็ออกมาสม่ำเสมอเสียงดีขึ้นครับเสียงใสเสียงกลางชัดเจนครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับโอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับสนใจอยากให้ทางร้านจูนเครื่องเสียงให้นะครับผมนำชุดเครื่องเสียงเข้ามาได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ